ขบวนรถเร็วที่112เด่นชัยทางเทอาเนียวัฒน์ครับ เข้า ออกในชานชาลาที่2รอหลีก ขบวนรถเร็วที่111
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
ก็มี ที่เยอะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่2ขณะ
ขบวนรถเร็วที่111ตั้งเทสถานีวัดเด่นชัยเข้าออกในชานชาลาที่1สถานีชุมแสงครับ อาสาหมายเลข 4102
อยู่ใกล้ชานชาลารางที่2โปรดระวังอยู่ใกล้สถานีกำลังจะเวลาต่อขบวนรถในชานชาลารางที่2ออกจากสถานีค่ะอยู่ใกล้ชานชาลารางที่2โปรดระมัดระวัง ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
มาสองขบวนที่หลีกสถานีชุมแสง
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่
112
111ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านเพื่อจัดหาที่นั่งตามสถานที่เลขที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน 111 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านเพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนากสถานีวัดบัววัดบัวและพิจิตรเป็นสถานีต่อไป
ได้ ต่อไป
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ควรเหยียบของเครื่องประดับมีค่าระหว่างการเดินทางสามารถเกิดการเกิดที่เกิดได้จากรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันทีขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วขบวน111ก็จอดที่หนึ่งสถานีบางนา สะพานหิน บางกรวย เขตที่7บางกุ้ง พิษณุโลกหนองตู อาทิรา ปั้น ชุมทางบ้านนารา ชัย ท่าสัก อุตรดิตถ์ เสลาอาจถึงสถานีเด่นชัยสถานีต่อไปรถกระดาษครับ